ก้าวไกลยอมรับหมออ๋องปดิพัทธ์รองประธานสภาคนที่หนึ่งโพสต์รูปเบียร์ผิดจริงล่าสุดศรีสุวรรณเข้าร้องเอาผิดจริยธรรมวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ที่สำนักงานปปช.นนทบุรีนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เดินทางไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อให้ไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดนายปดิพัทธ์ สันติพาดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งหลังจากที่ปรากฏเป็นการทั่วไปว่าได้โพสต์ภาพและข้อความและคลิปวิดีโอลงสื่อโซเชียลออนไลน์หลายประเภทเพื่อเชียร์ดราฟต์เบียร์ยี่ห้อหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกอันเข้าข่ายเป็นการโฆษณาต้องห้ามตามกฎหมายซึ่งอาจเข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2551 มาตรา 32 บัญญัติไว้ชัดเจนว่าห้ามมีให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือทางอ้อม บทบัญญัติในกฎหมายดังกล่าวกำหนดบทลงโทษไว้ในมาตรา 43 สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรา 32 คือต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากต้องระวางโทษแล้วผู้ฝ่าฝืนยังต้องระวางโทษปรับอีกวันละไม่เกิน 50,000 บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนหรือจนกว่าจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง อีกทั้งยังฝ่าฝืนประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยวิธีการหรือในลักษณะการขายทางอิเล็กทรอนิกส์ 2563 อีกด้วยคดีพลิกกระบะชนโรลส์รอยซ์เจ้าของรถหรูจ่อเรียกค่าเสียหายแฉเพื่อชาติซัดกลับเศรษฐาลั่นโจรใส่สูทปล้นให้กู้ 1,000 ล้านผิดคนจริงเหรอกลุ่มลูกศิษย์ครูกายแก้วจับหมาแมวมาบูชายัญ อย่างไรก็ตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่นายปดิพัทธ์อาจฝ่าฝืนมีหลายข้ออาทิข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 11 ข้อ 12 ข้อ 17 และข้อ 21 ประกอบข้อ 27 ที่กำหนดไว้โดยเฉพาะการไม่ประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชนการก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเป็นต้นทั้งนี้เพจ Facebook ศูนย์ประสานงานพรรคก้าวไกลเพชรบูรณ์ตอนล่างได้ให้ข้อมูลถึงเรื่องดังกล่าวว่ารองประธานหนึ่งผิดไหมแอดตอบได้ว่าผิดจริงกฎหมายข้อนี้ควรมีไหมตอบได้อีกว่าคนสนตรีนะคนไหนมันคิดใช้สมองหรือตาปลาคิดผิดพอที่จะปลดจากรองประธานไหมไม่พอถึงกฎหมายข้อนี้ถ้าขึ้นศาลโทษจะเกิน1 ปีปรับ 50,000 บาทแต่นั้นคือกรณีปล่อยขึ้นชั้นศาลคดีนี้เราสามารถเปรียบเทียบปรับกับเจ้าพนักงานได้เลยจบปิ้ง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 